สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับการเงินการลงทุนในรูปแบบต่างๆและในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นต่างๆว่ามีข่าวอะไรกันบ้างแต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้นรบกวนช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่านและถ้าพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจแล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ ข่าวหุ้นที่เราจะคุยกันคือ DELTA หรือบริษัท DELTA อิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน DELTA โดนเทขายหนักทำให้ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไทยร่วงลงนักลงทุนกังวลว่าตลาดหลักทรัพย์อาจมีการปรับเกณฑ์คำนวณดัชนี SET ห้ามหุ้นตัวใดตัวหนึ่งมีน้ำหนักเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้ารายงานว่าช่วงบ่ายวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงแรงสุดถึงระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง จุดลดลง สิบแปด จุด โดยมีสาเหตุหลักจากแรงเทขายหุ้น DELTA ซึ่งร่วงลงไปแตะ หนึ่งร้อยสิบสอง บาทหรือลดลง สิบ บาทคิดเป็น แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากวันก่อนหน้า นักวิเคราะห์มองว่าความกังวลนี้เกิดจากการที่ตลาดหลักทรัพย์อาจเปลี่ยนกฎเกณฑ์ใหม่สำหรับดัชนี SET ห้ามหุ้นตัวใดตัวหนึ่งมีน้ำหนักเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้ DELTA มีน้ำหนักประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้ากฎนี้ถูกบังคับใช้ DELTA จะถูกลดน้ำหนักลงราว สามเปอร์เซ็นต์ และเงินลงทุนจะถูกกระจายไปยังหุ้นตัวอื่นหากอ้างอิงราคาหุ้นตัวอื่นๆคงที่ราคาหุ้น DELTA อาจต้องลดลงสูงสุดถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เป็นไปตามกฎใหม่อย่างไรก็ตามในความเป็นจริงอาจไม่ลดลงมากขนาดนั้นเพราะหุ้นตัวอื่นก็อาจขยับขึ้นมาช่วยพยุงดัชนี ตอนนี้ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย จุดคิดเป็นอัตราส่วนราคาต่อกำไรของปีหน้าอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดหก เท่า หากตัด DELTA ออกไปค่าดังกล่าวจะลดลงเหลือ สิบสองจุดห้า เท่าซึ่งถือว่าถูกเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีต และทำให้ช่องว่างระหว่างผลตอบแทนจากกำไรกับพันธบัตรรัฐบาลสูงถึง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ หากรวม DELTA เข้าไปด้วย หุ้นที่กดดันดัชนีมากที่สุดได้แก่ DELTA ทำให้ดัชนีลดลง แปดจุดห้า ซี พี โอ ลดลง หนึ่งจุดสี่ พี ที ที ลดลง หนึ่งจุดหนึ่ง กัลฟ์ลดลง ศูนย์จุ เก้า เคแบงก์ ลดลง ศูนย์จุดสี่ ส่วนหุ้นที่ช่วยพยุงดัชนี ได้แก่ เอ โอ ที ช่วยดัชนีเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่ง ทรูเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า แอดวานซ์ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาของเราในวันนี้กันบ้างคะพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะและในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ